เห็นภาพเดิมๆวนไป offlane เนี่ย
แต่ว่าฝั่งฟ็อกซี่นี่คือ draft teamfight มาก็แบบน่ารำคาญอยู่อะทั้งมีหุ่นกระป๋องชน มีกรงขังดึงแบบลำบากอยู่
เฮ้ย ข้างบนเอาอีกแล้ว รูบิกตายไปนะฮะลิช
ปักวาร์ป
เชนฟอร์สไป แต่ว่าได้ไหมทักตัวไหม ชิงหาคีหมดเลย
เอาเจ้าบาซิก
โอ้ดีมคอยมา
เอาเจ้าบาซิกก่อน
ยังมัดโอ้สุดยอด ปฏิหาร เชนฟอร์สกลับเด้งกลับมาหาหนึ่งครั้งนะฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปดี
ถือว่าดวงดีมาก
จริง คือเด้งไปนี้แล้วเด้งกลับมาอีก คุณพระ ใครจะไปรู้ว่ามันจะเด้งกลับมา ได้วิชเบตเลยทีเดียว
การมาแก๊งของปาที่รวย
ด้วย
พูดคำเดียวว่ารวย
น่ากลัว
กลัวยูซ่าจะเลือดโลแล้วบาซิกจะรู้
นั่นน่ะสินะ
น่าจะโลแน่ๆอะ
ของเลือดพยายามประคองเลือดไว้ มีดูดเลือดสองอัน น่าจะไม่โลหรอกมั้ง เฮ้ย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 โซน ต้องโซน ทุกคนต้องโซน ต้องทำให้ทุกอย่างปลอดโอ๊ยไม่อย่าเข้ามา
ทุกคนต้องแบบว่า รู้แล้ว
เออ รู้แล้วนี่อูได้โดนชาพอดีโอ้โห
โอเคไม่ทัน
สุดยอด จังหวะสวยๆนะฮะ
โอเค
หื
ทำหยิบตูดตามเลยเมื่อกี้เนี่ย
ม วู้จิตใจแล้ว เห็นไหม
ขึ้นสามเหลี่ยมหรือว่าได้หลังป้อม
เอาชาแมน
ได้หลังป้อมเจอชาแมนก่อน
โอ้ย เอาบัตรสลีก่อนนะฮะ
โอ
โอ้โด้นชาแมนเฮก
ได้ชาแมนอยู่
แต่ว่ารูบิกได้เฮกชาแมนไป
การตรงนี้โดนดึง
อีกสามสิบวิ
สวยงาม
โอ้โห เชนฟอร์สแบบสวยๆ
มาก
อื
โอ้แต่ฟอโคตรสวยเลย
ๆนี่แหละความฝันนี่แหละความฝัน
สุดยอด
ไอจิตด้วยโอ้โห
เอจิต
เออไอ้ล่วง
สุดยอด เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเวอร์
แต่ แต่คงไม่ไหวแล้วอุ๊ยไหว
ไม่เป็นไร ทุกอย่างยังโอเค
ชิบหายแล้วเสีย
ไม่ไหว
กลับ
แครี่
ไม่เขาไม่กดเลทเล็กอะ
ได้ buyback มาหนึ่งเอ้ย
ไม่ได้กดพี่โดนเฮก
ได้ buyback มาสองตัว
มาเทสก่อนเลย
อืม
support buyback มาทั้งสองตัวเลย คุ้ม
ใช่เขาจะดันป้อม
ได้เอ๋ เอ๋ไหม เอา เอา อยู่คนละฝั่งต้นไม้เนี่ยนะ
อ๋อเห็นแล้วชาแมนเห็นแล้วเฮก
อ๋อ เฮกใส่ รวบอุ้ย
อุ๊ยรวบ
ลิชอยู่ไหน ลิชมาแล้ว
ลาก่อนเมดูซ่า
อุ้ย ไม่เด้งฮะ ไม่มีเป้าหมาย
แต่บาดซีจะฆ่าโอ้โห
โอ้ ติดน้ำแข็งติดแข็งอะไรโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวมันสร้างตายมันสร้างตายโอเคบาดซีไล่บาดซีจะเอาหมด
เอาหมด เก็บหมด ต้องการหมด เอา แต่รูบิกได้กรีดเมดูซ่ากลับคืนนะนะ
โอเค
โซนกลับคืน นี่จ้า
โอเคปักปักว่าไง
ปักปัก ปัก โอ้ย โอ้ย โดน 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 โอ้ย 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 โอ้ยอื
ได้โอ้โห
ม
เมื่อกี้นี้ไอ้ skill หนึ่งมันผ่านพอดีไม่งั้นบาดซีเลือดหมด
จริง
เออถือว่าเป็นการเอาเพย์ของของโจ้ที่เกือบจะแล้วแค่แบบว่า มันผิดเวลาที่นิดนึงแค่แบบอืมนิดนึงอ่ะ อ๋อโลเขารู้ไหมเนี่ย
ไม่มีใครเอาฟองมา
ฟอง ได้ยินได้กลิ่นปะได้ยินเสียงโอ้ยเรียบร้อย
เอาฟองปักเสาโอ้ย ยังไงฟองเสียสละไหมเออฟองเสียสละตัวเองนะ
แต่ฟอง โอเค
เอาชิงไปข้างนอกซะงั้น
ทำโอ้โห
เสาอยู่ตรงนี้มึงไม่ตบมึงไม่ชิงใส่เสา โอ้ยมี
เสียดายมาก
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเฮ้ยเออซ่ามา
อุ้ย แต่เขาจะเอา
เอามีคอนตันอ่ะดิ
ซาซ่าตายเฮ้ย
โอ้ยเปิด
ยูซ่าเหมือนจะแย่
ตาย
แต่ว่ามันดีมากเลยการร่วมอย่างนี้แต่ยูซ่าเอายูซ่าบอกโร
เมดูซ่ากิฟ
โอ้ได้ว่ะ
ซานก่อนแป๊บนึง
สวย
อ่า
ได้หมดด้วยอ้าวแล้วเขา
ม็อกซี่ต้องหนีละ
โอ้ โอ
ตายเม้ดู
หนีละ เพราะว่าใจแน่วแน่มาก
โอ้ ยอด
ยูซ่าที่แบบ ไม่สนใจข้างนอกแล้วกระโดดเอาโรชานก่อน
ยอด
ชิ้นนี้น่าจะ จบ turn แค่นี้หรือเปล่าไม่
โอ้ย ไม่โอ้โหเปิดเข้าไปเอาหนึ่งตัวนะฮะไปต่อ
โอเค
ยี่สิบหกวิรวบแล้วต่อยโอ้
โอ้สวยงาม
my god สวยเชนฟอร์สกับเสา
เมดูซ่า
เด็กวนไปเด็กวนไป
โอเค แต่จะไหวไหม ยูซ่าโดนไขแบบ
แตกเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเต้าหมีเหลือสิบวิต้อง
จิตแตกไหม
ไอจียังไม่แตกไอจียังไม่แตกอยู่นี่อยู่
ตาย ต้องตาย
เขาไม่ตีเขาไม่ตีหมีเขารอจิตหมดก่อน
โดนไข หมีกดอันติอยู่หมีกดอันติอยู่เขารอ
หมีเดี๋ยวเขาบอกเลย สวย
โอเคสวย
โอเค
ไม่แล้วไม่มีอติออกมา
แต่เขาเวิร์กเตรียมดันเขาเวิร์กเตรียมดันแล้ว
นั่นดิ
ตาย
แล้วไอโคโตเตรียมดีต่อ
เฮ้ยโดดเข้าว่ะ เอาดิเอาดิ
อ่าน่าจะเสียแต่ว่า
แต่ก็คุ้มอยู่
ข้างล่างไง อุ้ยบัตรซีวิ่งไล่ต่อได้ดิ
เอ้
เฟอร์รารี่อะ
ย
แล้วบัตรซีก็เห็นเลือด รอด
รอด
อันนี้ก็เห็นเลือด ไม่ไม่เห็น โคโตวาร์ปเอาบนโคโตบอกว่าเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหมบอกว่า งูฉกจะหมดแล้วน้อง
ไปไปดันคิวเข้าไป แต่บอกมีวิชั่นขอตบหน่อยแล้วกัน
ไปแล้ว
แล้ว
โอ้ดีมคอยใส่นะ
น่าจะได้นะ
ดิชพยายาม
เขาไม่กดบี
ก็ยังไม่มีบี
เค บี
เค บีเลย
เชนฟอร์สใส่
ด้วย
อะ
โอ้โหรูบิกดึงไว้
โหเขาไม่กดบี
เด้งเด้งไปเดียวโอ้โห
เค บีด้วยนะ
โอ้โหโอ้โห ปักเข้าไป เมดูซ่าต้องเปิดอันติกรีดนี่แต่ว่ามานาหมดโซโลคิวไปนะ
โอ้ตาย
ไม่มีใบแบ็ค
ไปต่อโอ้โหเรียกว่าได้ได้
อืม
จบละ
จริงๆ
เขามือแข็งมาก
เนี่ย ถ้ากดยอมกด บีเค
โอโตก็
บีก็น่าจะรอดแล้วนะเมื่อกี้
อืม ก็คิดเหมือนกันว่ายอมกด บี เค บี แล้ววิ่งออกมา ถืออุ้ยรูบิก
เอ้ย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 รูบิก
อุ้ยรูบิกตัวติ๊ก
บิกรูบิกโดนแล้วโดนแล้ว
โอโต้เฮก
โอ้โลคิวอันนี้อย่างเงี้ยจะหนีรอดยังไงล่ะครับ
อืม
เอาดิเขากรีดสู้อ่ะดิ
ฮ่าฮ่าดีไซน์
เอาดิ
วาร์ป
เอาดิ
ปั๊บเลยอ่ะ
ชาแมนชาแมนติดแข็ง
ฮ่า เข้าไปไม่ได้อ่ะดิ
อ๋อชาแมน
ฮ่อ
รออยู่ตรงนี้
ได้อยู่
ทุกคนนะฮะ มีของเวิร์คคนเดียวโอ้ย
อุ้ย อุ้ย
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่จะโดนใครเยอะไหม
โอ้ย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 
ไม่อุ้ย power พลาด
โอ้ยได้อยู่การฟอร์สเข้า
อ่าได้ดิไอ้รอดแล้วเนี่ย
วงแต่ไม่เป็นไรนะ
โอ้โหโดนไอ้นั่นอยู่อะดิเขาเรียกว่าอะไรอะเผา
โอ้ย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  โอ้ยของเวิร์กตายแล้วนะแต่ว่ามี
เนี่ย
buyback ทั้งทุกคนเลย
โอ้ตายเข้ามา
ไม่ดูซาเปิด บี เคบีเลย
บี เคบีสวน ลาก่อนดักเซีย
ไป
ชาแมนเข้าไปด้านหลังดึงไว้สามแต่โจอยู่คนเดียว
สู้
โจ้
อืม
สู้เกิน
รอดนะ
สู้เกินท็อปท็อปโอ้ย
รอดรอด
สู้เกิน สู้เกิน สู้ชีวิตเกิน
เขาไม่มี
เฮ้ยชาแมนมา ชาแมนว่าเฮกอุ้ยจะหลบได้ เออซ่าบอกไม่เป็นไรกู
ตายแมว
ชิบหาย
จัดการให้โอ้โ
ตาย
แล้วชาแมนไดแบ็ก
ห อย่างสวยอะ
โจเข้าต่อเลยเหรอ
ยังไงล่ะพี่ชาย
ผิวผิวแล้วว่า
อืม
มีนี่ ไม่โดนง่าย
ก็ มีลิงเก้นแล้วนะฮะ
ๆน่าจะกระโดดใส่หรือเปล่าเนี่ยยูซ่าตัวนี้
เอ้ย ดักเซียบอกมารวบให้
อ๋อไม่ ยังไงโอ้โหอันตีสวย
เพนฟอร์สไปดี โอ้แต่มันไม่ไม่เด้งอ่ะดิโอ้ย
โอ้แต่ว่า ดวงสวย
คอกเวิร์กเปิด ดักเซียนะฮะ ต่อยไปหนึ่งปัก
อ่า
เออ
แต่ยูซ่าชิบหายแล้ว โอเคทีมคอยสวยอยู่
โอ้ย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 ตายตาย
ยูซ่าจะตาย บาซิก
รูบิกได้
บาซิก
โอ้ยรูบิกได้สกิลมา
บาซิกน่าจะตายก่อน
โอ้ย ตายอ่ะสลิกตายไปนะ โอ้ยคิวบาย
โอโต
โอ้
อุ้ยเฮกได้
อ่ะ
อุ้ยแม่
โจ้ตาย
รอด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 
เฮ้ย
เฮ้ย มีอาการนี้ไหมเฮ้ย แข่งไปจึงจังหวะ
เฮ้ยเอาว่ะ แล้วหลอกว่ะ
อืม
โอ้ my god
น่าจะตายแล้ว
โอ้ my god เออซ่ามา โอ้ เออซ่าหลบไปดูดเลือดมานะฮะ
บายแบ็ก ยูซ่าบายแบ็ก
แม่บอกเขาจะเอา Rampage โชว์อ่ะ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นอุ้ย
อุ้ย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 อันนี้อุ้ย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 ไม่รอดแล้วแม่
ไม่รอดแล้ว อุ้ยชาแมนเดินออกระยะ
อุ้ยอุ้ยเกินปุยมุยอ่ะ
เฮ้ยรอดเข้าไป
โอ้
โอเค ลิงเก้นน่าจะดีดีไอ้คูลดาวน์มาไม่ทัน
อ่า เอาเอาเอา
โอ้โจ้ชิบหายแล้วเอาละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนโดนยกอยู่ รอด
โอ้รอดครับ
รอดแบบ รอด รอดแบบรอดอะ
รอดรอดแหละ
ถ้าเบลซ่ามันดูยกแตก
อุ้ย โอโตมารอฮะ บิงออกไปก่อนวาบชาไปนิดเอ้ย ชาแมนเดินตามบิงเค้กมาตามจะเอาให้ได้ ชาแมนบอกกูจะเอาให้ได้อะเอาดิ
โอ้จะหยุดไว้เหรอ
โหใจสู้เกิน
ข้างล่างเขา
แล้วไงอะคร
ตีป้อมัโตบอกจะฆ่า
บ เอาดีมคอยใส่เลยแล้วกัน
จะเล่นใช่ไหม
มา
อุ๊ย
มาอย่าฆ่ากูเหรอมาดิ
อันนี้ชิบหาย
เดี๋ยวหยอกเดี๋ยวหยอกเดี๋ยวหลอกเดี๋ยวหลอกอุ้ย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 โดนเฮก
รอด
อันนี้ชิ
อ้าวไม่
เฮกหนึ่งเฮกสอง
บหาย ข้างล่างโดน
bye bye แต่ว่าเป็นการรอดที่ดี เอามาสองตัวนะฮะ ได้แหลกล่างไป
อ่า
ชิวๆ
แต่
จะฆ่าไอ้โจ้แต่ไม่ดูเบลซ่าเลย เบลซ่าแตก โดนลุมยังลงแขน
คนมีคนยิ้มกุ้มกริ่ม การสเปซได้ดี
จบแล้วอ่ะเขาเขาจะจบ
จริง
จบแล้วเนี่ยเบลซ่าตายไม่เป็นตัวกันหรอก
เจ้าหมี
ก็ยังเหลือโคโตกับบาซิกอะถึงจะไม่มากมาย
โอ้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 ขีดขีดเลือดขีดเลือด
อุ้ย สัตว์เลือดใส่รัสเซีย
ดาร์เซียโดนเปิดนะฮะ เอาลูบิกโดนเฮกไปอีก
อ๋อ
เอายังไง ทำได้เพียง
ยังไง
เอ้ยทำได้เพียง
ครับเรียบร้อย
ไม่รอด
ไม่รอดนะ
ต้องหลัง บาซิเกอร์
ดาร์เซีย buyback มา
ลูบิกหลบอยู่แบบ
กิมเมอร์กิมเมอร์ชิวๆกิมเมอร์แต่โดนดัส
หลบ ไม่รอดแล้วบาซิก
เออ เดี๋ยว buyback มาแล้วยังไงต่อ
หมดแล้ว บาซิกบายแบ็กได้แต่ไม่รู้ว่ายังไง
เดี๋ยวจะมี Chain Frost อยู่อีกสามวิ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอ้ no ตายหมดแล้ว
น่าจะ เขาจะบายแบ็กมาไหม
จีจีแล้วจริงๆตั้งแต่ข้างล่างแล้ว
เหลือ
ทางตามสายปืนต่อหน้าเมดูซ่าแล้ว
โอ้เขา buyback ว่ะ buyback สองตัวแต่ว่าลิชจะมี Chain Frost อยู่นะฮะ
อาจจะได้อีกไฟล์หนึ่งเข้าเมดูซ่า
เอ้ยเปิดคอกเวิร์กเปิดเออร์ซ่า
โอ้ย
ลิก จับไว้ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่แคร์
มาแล้ว
I don't care
บิงต่อย เอ้า
อ้าวต่อยอ้าวไปต่อยไม่ไปอ้าวต่อยผิด
เอา เอา
มัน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 เหมือนเหมือนง้างง้างง้างไม่ทันเมื่อกี้นี้
เออ
น่าจะบ้านพังก่อนนะสิบวิ
จริง ยังไง ออกมาก็มีลิเชนฟอร์สอยู่ดี
เอ๊ะ
เอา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 
เอาเอา
อ๋อปั๊ม
เอา
เอาเดิม
แมงโก้
ปั๊มแมงโก้
อยู่แล้ว
เฮ้ย เอาดิดิบอกขอเชนฟอร์สหน่อย สวยๆไปอะครับ เด้งไปเด้งมา เอากด
อ๋อ
บี เค บี สู้
วันแมนสแตนดิ้งหรอ
ไม่โฟร์ตี้ไฟไว้ไหม โอ้ย คลิปตาย ปักลงไม่ทันนะ
โอเค
เป็นไรรักเรียบอกกู buyback มาเพื่อสิ่งนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยสร้างกำแพงกันไว้
ป้อมพังแล้วแหละ
ตบบ้านเล่น ปุ๊บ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 
เอาพยายามเต็มที่แล้วการการ
โอ้
แอดวิวรัวๆ
จบแล้วนะฮะ เกมที่สองนายเทเป็นฝ่ายชนะไปนะ จัด เกมที่ดี